สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เห็ดออก
จะบอกว่ามื้อนี้สิพาพี่ๆคนไทยเพิ่นมาเก็บบักบลูเบอร์รี่จ้า
พี่ เห็ดโคนฝรั่งเนี่ย
แต่ว่า
จ้า
บลูเบอร์รี่บ่มีจ้ะพี่น้องป่า
ของพี่มารีเต็มทางแล้วจ้า
ก็เลยมาพ้อดงเห็ดปวกจ้า
จ้าเห็ดปวกกับ
ก็เลยพาเพิ่นเก็บจ้าพี่เพิ่นก็ยังบ่เคยซิมเคยเก็บดอกจ้า จะแนะนำว่าเห็ดปวกฝรั่งนี่ถ้าเฮาบ่มั่นใจอย่าไปเก็บเองเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นมีแฝดพิษเด้อจ้า
รสชาติมันก็สิคือเห็ดเฟียง
มีแฝดพิษ
เห็ดปวกบ้านเฮา
อันนี้ ป้าย่า
นี่เห็นบ่
อ่านศึกษามาหลายปีเติบเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็เคยกินแล้วแล้วก็แยกแยะได้แล้วเด้อจ้าต้องระวังจ้าเห็ดตัวนี้เด้อจ้า
อันนี้
บอกให้ อันเนี้ยมันยังปลอดภัยกว่าที่เรากินปลาในเมืองเด้อ
แม่นบ่
จ้า
ตัวนี้นะ
อืม เนี่ยป๊าด เห็ดออกพี่น้องเลย อันนี้เห็ดปวกจ้าป๊าดจนบานเบิด บานจนเน่าเบิดเนาะฝนมันตกใส่ มาเก็บบลูเบอร์รี่จ้าผึ้งขาลาย พี่มะลิ เจ้ามาเบิ่งนี่ โอ้เอาให้หนูเนี่ย
เห็ดอีหยังนี่ตัวนี้
อันนั้นเห็ดอันเห็ดมะนาวจ้าแซ่บคือกันมันเฒ่าแล้ว
อันนี้บ่ตัว
อืมบ่หนูบ่เอาหนูให้เจ้า
ไม่ให้หลายแท้
หนูเก็บไว้แล้วน้อยนึงไอ้บ่ได้กิน
บานสะพรั่งได้ถ่ายรูปอ่ะ
นั่นบานสะพังไง
เบิ่งตัวนี้
ขาลายพุ่นล่ะเห็นบ่พุ่น
เออถ่ายรูปอ่ะ
เห็ดพึ่งเอ้ยเห็ดอะไรนะปาดตื่นเห็ด
ออกเทิงจังซี่แล้วมันมัก
มันมักน้ำเนาะ
ขาล่มขาลายมักเทิง
โอ้โหเดี๋ยวจ้าปาด
คนทางเหนือเขาเฮ็ดถึงขาลายเขาไปขูดออกต้มแบบนี้เขาเอาเกลือใส่แต่ขาวจู๊ดจูน
จ้าอืม โอ้ย เบิ่ง เห็ดปวก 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 จ้า เอาแต่ดอก โอ้ย เอาแต่ดอกงามๆเอา โอ้ย เห็ดมะนาวก็เยอะค่ะ เบิ่ง นี่จ้า จ้า แต่ว่ามันมันบานแล้ว เห็ดนี่มักอยู่เป็นครอบครัวนะจ้าเบิ่ง บานตุลุอยู่มันก็บ่กล้ากินจ้า เดี๋ยวสิลองเก็บไปให้พี่เพิ่นเพิ่นสิเอาบ่ งามงาม เรามานำมื้อนี่ บ่รู้เราสิเอาบ่
บ่รู้เลาสิเอาบ่
เลาเอาอยู่เด้อจ้าเห็ดดอกสองดอกเมื่อกี้เลาเก็บทางอื่นมาเพิ่มจ้า เลาว่าแซ่บจ้า Pa ya ก็บ่เคยกินจ้า เห็ดหน้าดินเห็ดหน้าแหล่เนาะ นี่จ้าพี่น้องเก็บมาแล้วกะงานหลายเด้อจ้าเฮ็ดเห็ดเนี่ยหลังเก็บมาเนี่ยจ้า มื้อนี้ Pa ya ก็มาล้างเด้อจ้าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งไปทำไอ้ อบจ้าอบแห้งจะเฮ็ดแจ่วจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดเห็ดก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า